คุณสัตคุณและคุณผู้ชมครับวันนี้ผมตามชาวบ้านในตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้ครับผมจะตามพี่เตสีไป ทำการตกปลาไหลกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการตกปลาไหลของชาวบ้านที่นี่เขาทำกันยังไงครับ วันนี้พี่เตสีชาวบ้านไหลน้ำหมู่สามตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี พาผมเดินเข้าป่าไปหาจับกบในช่วงต้นฤดูฝน แต่วิธีการของพี่เตสีเขาจะใช้ด้วยวิธีการตกครับ และเหยื่อที่เราเตรียมกันไปในวันนี้มีเพียงแค่ไส้เดือนกับเขียดตัวเล็กๆเท่านั้นครับ จากสภาพพื้นที่เป็นป่าเขาทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องหารูปลาไหลตามแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเช่นแอ่งน้ำบริเวณนี้ พี่เตสีเคยได้ปลาไหลเกือบทุกปีครับ แต่มาปีนี้กลับหารูไม่เจอเราต้องเดินกลับไปยังนาข้าวด้านล่างพบรูปลาไหลที่เพิ่งจะขุดเข้าไปอยู่ใหม่ๆวิธีการตกปลาไหลของคนที่นี่ชาวบ้านเขาจะใช้เหยื่อเกี่ยวเบ็ดก่อนจะแหย่เข้าไปในรูเพื่อให้ปลาไหลงับเหยื่อแล้วดึงเบ็ดออกมา ส่วนเทคนิคที่ชาวบ้านจะดูว่ารูไหนมีตัวหรือไม่มีตัวเขาจะใช้มือแหย่เข้าไปถ้ามีตัวปลาไหลจะกัดที่นิ้วครับ
มันต้องไปดูที่ทางห้วยอย่างนี้ครับมันต้องมีรู ถ้ามีรูก็เออตรงเส้นมือ แต่ว่าถ้ามีก็รูรูนี่มันจะลึกๆหน่อย
อ๋อหมายถึงว่าพอเราไปเจอรูเนี่ย
ครับ
เราจะดูว่ารูมีตัวหรือไม่มีตัว
ก็รู้ครับรู้รู้
อ่ารู้มันต้องทำยังไงพี่
แล้วก็เอาแบกเสียบลงในรู
ไม่ตอนแรกคือเห็นพี่บอกว่าเราจะต้องเอามือลองเข้าไป
ใช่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 
ไปลูบก่อนดูเหรอ
ใช่ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีตัวไม่มีตัว
ก็มันรู้อยู่ พอเวลามีตัวนี่มัน มันยังไง
จะมากัด
กลับงัดเหนียวเลย
อ๋อจะมากัดนิ้วเราอ๋อพอหลังจากเรารู้แล้ว
ครับ ครับ
ว่ามีตัวแล้วเราทำไงต่อเราเอาเบ็ดใช่ไหม
ก็เอาแบกแบก เสียบแล้วในรูครับ
เบ็ดเบ็ดนี่เราต้องใช้เหยื่ออะไรพี่
เหยียกก็ ใช้เขียดก็ได้ใช้เนื้อก็ได้ใช้
ไส้เดือน
ข้าว
อย่างนี้ใช้ได้ใช่ไหม
สาม ใช้ได้หมดเลยเฉพาะเป็นเนื้อนี่ใส่ได้หมดเลย
เหรอพอใส่แล้วพอเราเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วเราก็
ใส่ในในรูครับ
ใส่เข้าไปในรู นานไหมพี่กว่ามันจะกัดกว่ามันจะกิน
บางตัวก็ประมาณสองนาทีก็มี บางตัวก็มันไม่ใช่เสียบก็งักเลย งักเลย
ก็ใช้เวลาบางตัวนี่พอเสียบปุ๊บก็กินเลย
ใช่ใช่ใช่ กินเลย
อาหารพื้นบ้านวันนี้เป็นผัดเผ็ดปลาไหลตามแบบฉบับคนกะเหรี่ยงครับ หลังทำความสะอาดปลาไหลแล้ว ให้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ก่อนจะตำเครื่องพริกแกงครับ จะมีข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ผิวมะกรูดและพริกไทย เมื่อตำละเอียดแล้ว ให้เอาไปผัดในกระทะพอหอมๆ เทเนื้อปลาไหลลงไปผัดจนสุก จากนั้นให้ทุบหัวกระชายใส่ลงไป ใส่ใบยี่หร่าและใบมะกรูด ก่อนจะปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลาเป็นหลักครับ
มาถึงก็เอาน้ำร้อนลวก
น้ำร้อนลวก
ลวกเสร็จแล้วก็ต้องผ่าถอน ผ่าถอนเสร็จแล้วก็ใส่เป็นชิ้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 น
อ่า
เดี๋ยวพริกแกงต้องตำ
อ่า ตำพริกแกงแล้วมันมีอะไรบ้างเครื่องพริกแกงมันมีอะไรบ้าง
ตำแล้วอีก ก็มีหลายอย่างครับมีกระชาย ต้มข่าด้วย หัวหอมกระเทียมพริกไทย ก็
ข่าตะไคร้
ตะขาตะไคร้ ก็ไอ้
ไอ้พวกนี้ตำตำรวมกันให้ละเอียด
ตามตามตามรวมกันเลย
พอตำเสร็จแล้ว
ตามเสร็จแล้ว
ก็ไปใส่
ใส่ในหม้อกระทะครับ
กระทะ อ่า แล้วไงต่อพี่
มันต้องใส่ปรุงอีกครึ่งแกงต้องปรุงอีกทีหนึ่งใส่หัวกระชายใบมะกรูดใบยะลา
อ่า
แค่นี้ครับ
แค่นั้นใช่ไหม
ครับผม
แต่พอพอเราตำเครื่องแกงแล้วผัดเครื่องแกงแล้วเราก็เอาปลาไหลตัวเนื้อปลาไหลใส่
ใส่
อืม
ครับต้องใส่
ใส่เสร็จแล้วก็ค่อยเอาพวก
ใส่แล้วก็ ครับ
กระชายพวกอะไรตอนนี้ใส่ปิดท้าย
ปิดท้าย
อืมแล้วปรุงรสด้วยอะไรพี่
ก็ผมมีอยู่ ก็มีกะปิเกลือ
เกลือ
ชูรสหน่อยนึง
ชูรสหน่อยหนึ่ง
ครับแค่นี้ครับ
ชาวบ้านบอกว่าถึงแม้ปลาไหลที่นี่จะหากินกันได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่ฝนกำลังเริ่มตกใหม่ๆแบบนี้ จะหาปลาไหลได้ง่ายมากกว่าครับ ส่วนเทคนิคการจับปลาไหลของชาวบ้านที่นี่ เขาจะใช้ใบมะเดื่อเป็นตัวจับครับ คุณผู้ชมครับ รสชาติผัดเผ็ดปลาไหลของคนที่นี่ก็ ก็เหมือนกับภาคกลางทั่วๆไปนะฮะแต่ สิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือว่าเครื่องแกงเขาจะ ถึงมากๆซึ่งที่เรากินเนี่ย พี่เขาพี่เตสีเขาจะใส่ใบยี่หร่าเยอะมากเพื่อว่าจะมาดับคาวมันแล้วจะเป็นแบบ มันจะเป็นรสเฉพาะของเขาพอทำให้เรากินแกงปลาไหลอันนี้เข้าไปเนี่ยผัดเผ็ดเข้าไปเนี่ยกลิ่นของใบยี่หร่าเนี่ยเราจะได้ชัดมาก เผ็ดดีครับสุดยอด คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมอยู่ที่ตำบลท่าข้าวเปลือกในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับวันนี้ครับผมกำลังจะตามพี่เหมยชาวบ้านแม่ลัวเขาจะพาผมไปวางเบ็ดเอี่ยนซึ่งเป็นวิธีการ หาจับเอี่ยนหรือปลาไหลเป็นวิธีเฉพาะของคนที่นี่เดี๋ยวตามผมไปดูวิธีแบบนี้เลยครับว่าเขาทำกันยังไงครับ วันนี้ผมต้องลงเรือไปกับพี่เหมยชาวบ้านแม่ลัวหมู่หนึ่งเพื่อข้ามคลองหลวงไปวางเบ็ดเอี่ยนหรือเบ็ดปลาไหลกันครับ พี่เหมยบอกว่าถึงแม้พื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองลมจะสามารถหาเอี่ยนกินได้ตลอดทั้งปีแต่การได้ตัวมาด้วยวิธีการใช้เบ็ดไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ วิธีวางเบ็ดเอี่ยนของพี่เหมยเขาจะเดินมองหารูเอี่ยนถ้าพบว่าดินเป็นร่องลึกเข้ามาจากฝั่งแบบนี้ให้สันนิษฐานได้เลยครับเป็นรูเอี่ยนแน่นอน แต่ถ้าจะให้ชัดเจนชาวบ้านเขาจะใช้นิ้วแหย่หารูแบบนี้ครับ จากนั้นให้เกี่ยวเหยื่อลูกเขียดและมัดด้วยด้ายอีกครั้งก่อนจะแหย่ตัวเบ็ดที่มีเหยื่อเข้าไปในรูเอี่ยน ปล่อยสายเบ็ดยาวพอประมาณมัดสายเบ็ดติดกับไม้ที่หาได้แถวนั้นครับ คุณผู้ชมครับ เนี่ยแหละครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่หากินอยู่กับพื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองเวียงหนองหล่ม ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยจุดนี้เขาเรียกว่า หนองหลวงใช่ไหมพี่ตรงนี้จุดที่เราเดินหากันเบ็ดเอียดเนี่ยแล้ววิธีการที่วันนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับตั้งแต่ไม้อันนี้นะครับนี่สายเบ็ดครับนี่คือวิธีการวางเบ็ดเอียน อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย มากับพี่เหมยพี่เหมยก็พาเรามาเก็บเบ็ดเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยเบ็ดคันนี้เราได้ปลาเราได้ปลาไหลแล้วได้ได้เอียนแล้วนะ เราก็วิธีทำก็คือว่าพอเราเดินมาเจอก็แค่นี้นะครับก็ยกดึงขึ้นมางี้ นี่ครับ นี่ครับ เอี่ยนตัวนี้ นี่ครับจะเป็นไซส์ขนาดนี้สักสิบกว่าตัวโลนะพี่เนาะไซส์แบบนี้
ถ้าลงมาริมหนองก็หารู หารูเจอก็
หารูเนี่ยมันมีวิธีการดูไงรู
ดูร่องของปลาที่จะเข้ามาในรู มันจะมีร่องเข้า
อ๋อมันเป็นทำเหมือนเป็นร่องเข้ามา
ครับผม
จากขอบ
ถ้าเราเจอ
พอเราเจอร่องแล้ว
เลยเจอร่องแล้วเราก็ ผูกเบ็ดกับ เหยื่อที่เรา จะสอดเข้าในรูก็ต้องใจเขียด
ต้องเขียนอย่างเดียวเลย
ครับเขียด ไอ ไส้เดือนก็ได้
ไส้เดือนก็ได้เกี่ยวเหยื่อ
เกี่ยวเหยื่อ เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วก็ตัดไม้มาปักแล้วก็ เอาเบ็ด ที่ติดเขียดอยู่ก็สอดลงในรู
อ๋อใช้ไปทางนี้
ครับ
ปกติแล้วเราจะวางกันยังไงพี่เราจะวางกันช่วงเย็นๆแล้วมาเก็บเช้า
เย็นๆครับ เก็บตอนเช้า
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้พี่ทอนและพี่ยาจะทำแกงอ่อมเอี่ยนครับ เริ่มจากทำความสะอาดเอี่ยน หั่นเป็นชิ้นพอดีคำตำพริกแกงจะมีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ เกลือ กะปิ หลังจากตำจนละเอียดแล้วให้เอาลงไปผัดในกระทะพอหอมๆครับ จากนั้นใส่เอี่ยนลงไป รวนจนสุก ใส่มะเขือพวง มะเขือคืน ข่าอ่อนและพริกสด เติมน้ำลงไปปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลา ก่อนใส่ผักแปม ผักยี่หร่า ใบมะกรูด ผักชี และใบโกสนครับ
ตั้งน้ำตั้งกระทะแล้วก็เอากระเทียมโขลกกระเทียมใส่น้อย แล้วก็เอาพริกเข้าลงเจ้า พริกแกงลง คั่วให้มันหอม แล้วก็ พริกหอมแล้วก็เอาปลาเย็นเข้าลงเจ้า ปลาเย็นเข้าลงก็คั่ว คั่วให้ปลาเย็นสุก ถ้ามันน้ำแห้งก็เอาน้ำเยอะหอมน้อยให้ปลาเย็นสุกก่อนอันมันจะขาวเนาะเจ้า ถ้าคั่วเสร็จแล้วได้ตีแล้วก็อันเอาน้ำเข้าใส่เนาะ น้ำเข้าใส่แล้วเดือดแล้วก็ตามด้วยเครื่องผัก ใส่ผักเสร็จแล้วก็ รอให้เดือด เดือดแล้วก็ผักสุกได้ตีแล้วก็กำนั้นก็เตรียม รับประทานได้ละ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาหากินอยู่กับหนองหลวง ในพื้นที่ชุ่มน้ำ เวียงหนองหล่ม ซึ่ง วันนี้นะครับ หลังจากเราไป วางเบ็ดเอี่ยนแล้ว เราได้เราได้เอี่ยนก็คือปลาไหลมากินแล้วเนี่ย แม่ครัวคนคนสวยของเราเขาก็ทำอันนี้ครับ แกงอ่อมเอี่ยน ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยครับ ผมมองแล้วมันเหมือนแกงเผ็ดทางบ้านเรามากกว่าทางภาคกลางเลย ไม่เหมือนแกงอ่อม แต่รสชาติของเขาเนี่ย ต้องเผ็ดจัดครับ เผ็ดเค็มจัดๆ สิ่งที่ที่ค่อนข้างจะทำให้ผมแปลกใจมากคือใบนี้ครับคุณผู้ชมครับ คือใบนี้ครับ คือชาวบ้านเขาบอกว่าใบนี้คือใบโกศล ใบโกศลแล้วก็คือเหมือนเราเห็นตามที่ปลูกตามบ้านเป็นไม้ดอกไม้ประดับเหมือนพวกว่านเศรษฐีอะไรประมาณนี้ครับเขาเอามาใส่เขาบอกว่าใบตัวนี้ใบโกศลเนี่ยพอใส่น้ำแล้วเนี่ย มันจะทำให้น้ำมันหวาน จะเพิ่มรสชาติของน้ำ เราไซส์ ขนาดของปลาไหลเอี่ยนที่นี่ก็ใกล้ๆกันฮะไซส์ขนาดตัวประมาณสัก สามตัวขีดสามตัวขีด ซึ่ง นี่ครับเป็นวิถีชีวิตว่าที่นี่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองมาชิมอาหารพื้นบ้านแบบผมที่นี่ต้องมาที่นี่นะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มในอำเภอแม่จันโดยเฉพาะที่บ้านนี้นะครับ คือบ้าน บ้านนี้บ้านบ้านบ้านแม่ลัวในตำบล
แม่รัว แม่รัว
ท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ